สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ นี่อันนี้ เมื่อวานนี้ได้เห็ดมานะคะ สะอาดมาก ได้เห็ดมาแล้ว พรก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ยังไม่ได้ตัดยังไม่ได้เอาที่ขยะมันเป็นขยะนะคะ ออกดอกงามงามดู เมื่อวานไปเก็บมา <laughs> แดดมันออกก็เลยไปเก็บสองคนกับแฟน แปลกประหลาด เมื่อวานแฟนเป็นคนชวนเองนะปกติเขาเป็นคนไม่ค่อยอยากไป แล้วหลังเขาก็ไม่ดีด้วย หลังเขาไม่ค่อยดี เราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่นี้เขาชวนเองก็เลยโอ้ดีก็เลยต้องรีบไปนะคะ <laughs> ตามที่สัญญาเอาไว้กับทุกคนนะว่าจะมาเล่าให้ฟังว่าชีวิตเมียฝรั่งเป็นยังไงชีวิตเมียฝรั่งบางคนก็สุขสบายนะ บางคนก็แต่งงานมาเสร็จแล้วก็ลำบากนะมันมีหลายคู่นะ พูดถึงอะก็แล้วแต่ว่าใครอะเขาจะโชคดีอะนะพูดก็พูดเถอะเหมือนกับว่าต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าเป็นคนที่พูดไม่เก่งบางทีพูดกลับไปกลับมานะคะ แต่ก็อย่าถือสาพรนะคะ แต่ก็อยากจะเล่าเหมือนกันนะบางทีภาษามันก็อาจจะเหน่อๆไปก็ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> โอเค จะเล่าให้ฟังว่า บางคนเนี่ยที่เขาได้แฟนฝรั่งอะนะ บางคนเขาก็รู้มาจากออนไลน์ ออนไลน์ก็คือติดต่อกันทางออนไลน์ประกาศหาคู่นะ บางคนประกาศหาคู่แล้วบางคนก็แฟนอาจจะไปเจอที่เมืองไทยนะ อาจจะไปเจอกันที่เมืองไทยหรือว่าไปเที่ยวหรือว่าไปเจอกันหรือบางคู่ก็อาจจะมาเจอกันที่นี่แล้วแต่ส่วนใหญ่ช่วงเนี้ยเขาจะไปรู้จักกันทางออนไลน์ประกาศหาคู่กันมากกว่านะคะ ทีนี้ประสบการณ์ที่พรอยากจะเล่าจริงๆเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะที่อยากจะมีแฟนเป็นฝรั่งนะอยากจะมีแฟนเป็นฝรั่งอยากพวกสายฝอนะต้องศึกษาให้เยอะๆนะ เพราะว่าไอ้ปัญหาที่ว่าเราคบกันใหม่ๆเนี่ยเราคบกันใหม่ๆนะอะไรมันก็รักนะจะบอกให้ แต่พอช่วงคบผิวเผินน่ะคบผิวเผินเนี่ยเราไม่รู้นิสัยเขานะบางคนนิสัยไม่ดีนะต่อหน้าเราอะทำดีดีแต่พอเราได้มาอยู่กับเขาจริงๆอะเราต้องระวังนะเพราะว่า เหมือนกับว่าเขาอยากได้เราอ่ะเขาก็พยายามเอาแต่นิสัยดีๆให้เราเห็นนะพูดถึงอ่ะเอาแต่นิสัยดีๆให้เราเห็นแต่พอได้มาศึกษากันช่วงจริงๆแล้ว3 เดือนที่ว่าได้ศึกษานิสัยกัน3 เดือนมันก็ไม่พอนะเพราะไอ้3 เดือนเนี่ยคือการที่เราขอวีซ่ามาท่องเที่ยวใช่ไหมล่ะ เราขอวีซ่ามาท่องเที่ยวเราได้มาศึกษา3 เดือนจริงๆแล้วมันไม่พอหรอก เพราะไอ้3 เดือนเนี่ยเราไม่รู้จักนิสัยเขา อ้าวนี่เรื่องจริงนะ3 เดือนเนี่ยเรายังไม่รู้จักนิสัยเขาดีพอ3 เดือนเนี่ยเขาก็สามารถทำนิสัยแบบดีๆให้เราเห็นได้เราก็บอกอู้ดีเนาะไอ้3 เดือนเนี่ยจะพูดก็พูดเถอะ3 เดือนนี่คือการได้มาเห็นสภาพแวดล้อมบ้านช่องหน้าที่การงานของเขา ว่าเขาทำงานอะไรเนาะ3 เดือนเนี่ยพูดก็พูดนะแต่ไอ้เรื่องนิสัยเนี่ยบางครั้ง3 เดือนมันศึกษามันยังไม่พอ นี่เท่ากับประสบการณ์ของตัวเองอะนะ ประสบการณ์ของตัวเองแต่ประสบการณ์คู่อื่นก็เหมือนกันนะส่วนใหญ่แต่งงานมาแล้วก็บางครั้งก็มีปัญหามั่งอะไรมั่งถกเถียงกันมั่งมีลูกกันแล้วก็ หลังจากมีลูกก็มีปัญหากัน อะไรพวกนี้เยอะแยะแต่ทีนี้ พรจะขอยกตัวอย่างครอบครัวของพรก็แล้วกัน จริงๆแล้วเราสองคนก็ไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่นะจะบอกให้ จริงๆไม่ค่อยราบรื่นหรอกเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหากัน ปัญหาแล้วบางครั้งปัญหาก็รุนแรงด้วยนะจะเลิกกันหลายครั้งแล้วเหมือนกันแต่ทีนี้ด้วยความอดทนแล้วเราก็ไม่มีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่ด้วยเราก็เลยโอ้อดทนทั้งสิ้น ดอกงามงามดู วันนี้ได้เห็ดสวยนะ สะอาดเลยไอตัวไอเขาเรียกอะไรตัวหอยทากมันยังไม่มากินอ่ะสะอาดมากเลย ดอกงามงาม ทีนี้ พ่อเนี่ยรู้จักกับแฟนพรแฟนพรเขาหน้าที่การงานดีแต่ทีนี้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนแบบเหมือนกับว่า จะพูดว่าเจ้าระเบียบก็ไม่รู้อะแล้วตัวพรเองก็มีครอบครัวมาแล้วก็คือเหมือนกับว่ามีลูกมาเหมือนกันส่วนแฟนพรก็มีลูกนะมีลูก2 คน ทีนี้เราเนี่ยเราได้มาอยู่กันตอนสมัยยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยตอนไม่ได้แต่งงานนะพูดถึงตอนยังไม่ได้แต่งงานก็ดูดีอะไรพวกนี้นู่นนี่นั่นแบบเห็นเขา แบบ โอเคนะแต่พอตอนหลังที่เข้ามาอยู่ด้วยกันใหม่ๆเนี่ย มันเรื่องจุกจิกมันเยอะมากเลยนะทั้งปัญหาของเราสองคนแล้วก็ปัญหาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ปัญหาเพื่อนร่วมงานมั่งปัญหาคนไทยมั่งคนไทยมั่งแบบ พูดไซโคเราอะไรประมาณเนี้ยคือปัญหาที่ทำงานพอรู้ว่าเราได้แฟนแบบ ไม่ใช่รวยนะคะ แฟนไม่ได้รวย บอกไว้ก่อนเลย ก็ต้องทำงานเหมือนกัน แต่ว่าทีนี้ แฟนทำงานหน้าที่การงานดีก็คือทำงานเป็นวิศวกรนะคะ เขารายได้ก็โอเค แต่ทีนี้ เขาเป็นคนที่จะพูดยังไงเดียวอธิบายไม่ค่อยถูกอ่ะ อาจจะอย่างเช่นยกตัวอย่างให้ฟังก็แล้วกันว่า อย่างเช่นเรากินข้าวอย่างเงี้ยนะ มันมีปัญหาเยอะมาก อย่างเช่นเรากินข้าวอย่างเงี้ย เรากินพร้อมกันอย่างเงี้ย พอกินข้าวแล้วก็ เขาก็กินข้าว พอเรากินเนี่ยในการลักษณะของเขากินเนี่ยเขาจะหุบปากใช่ไหมคะเขาหุบปากแต่เราอะหุบปากแต่เราไม่ได้เคี้ยวเจ็บๆนะ เราไม่ได้เคี้ยวเจ็บๆแล้วเราแบบยังไงอะเราเคี้ยวข้าวเราไม่ได้เคี้ยวเจ็บๆแต่ว่าเรากินแล้วเราอ้าปาก แต่ทีเนี้ยเขาเป็นคนที่บอกว่าเธอหุบปากได้ไหมเขาเอ็ดพรเลยนะ <laughs> เขาเอ็ดเลยนะเขาบอกว่าหุบปากได้ไหมในระหว่างที่เธอกินข้าวเธอหุบปากได้ไหมเชื่อไหมมีความรู้สึกว่าโกรธนะตอนนั้นน่ะ เอ้าอะไรเขาแบบเขาทำไมมาสั่งเราอย่างนี้ทั้งที่เราก็มีลูกไว้แล้วแล้วเวลาเราจะบอกให้ลูกเรากินข้าวเราก็บอกกินข้าวดีๆนะอย่าเสียงดังนะเพราะว่ากินข้าวเนี่ยเวลากินข้าวแล้วเวลาคนอื่นเขานั่งข้างๆเนาะ เขาก็จะได้ยินเราเคี้ยวข้าวหุบปากด้วยแต่หุบปากเนี่ยพอไม่เคยสอนลูกหรอกได้แต่บอกว่าเวลาเคี้ยวข้าวก็อย่าให้มันดัง นะอย่าให้มันดังแล้วเดี๋ยวมันน่าเกลียดเราเคยสอนลูกเรามีลูกเราย่อมรู้แต่ทีนี้พอมากินกับเขาอ่ะกินกับแฟนเขาบอกทุกครั้งเลยตอนใหม่ๆคบกันนะแกบอกแกสังเกตพอนะ หุบปากหน่อยได้ไหมมันน่าเกลียดเอ้ยเราก็งงว่าเฮ้ยมันน่าเกลียดยังไงฉันน่าเกลียดยังไงพอก็ถามเขานะถามเขาว่าน่าเกลียดยังไงเธอไม่หุบปากแล้วเธอกินเสียงดัง ทีนี้พอก็เลยบอกแล้วฉันกินเจ็บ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 หรือเปล่า เธอไม่ได้เจ็บหรอกแต่เธออ้าปากทีนี้พรก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ แต่พรก็เห็นพวกฝรั่งหลายคนนะหลายคู่เลยแหละที่แบบ เขากินข้าวแล้วเขาก็แบบ คือมีเสียงมากกว่านี้ บ้านพรกินข้าวนะเงียบสนิทเลยเชื่อไหมเหมือนคนบ้าเงียบมากคือแค่ฝาดข้าวจานข้าวมีความรู้สึกโอ้โหกินข้าวเวลากินข้าวของพวกเราเนี่ยเป็นเวลาที่ไม่ค่อยอยากกินพร้อมกันเลยกับแฟน มันมีความรู้สึกมันไม่อร่อยอ่ะ มันไม่อร่อยอ่ะมันต้องมาคอยเก่งว่าเราเคี้ยวผักปกติคนไทยเราก็จะแบบหยิบผักอะไรพวกนี้มานะแล้วก็แบบกินให้มันอร่อยแบบกินตามธรรมชาติแต่พอมากินกับแฟนน่ะมันมีความรู้สึกว่ามันอึดอัดใจอ่ะกินไม่อร่อยแล้วกินไม่สนุกแล้วก็ไม่อยากกินด้วย ตรงเนี้ยเราหลายครั้งเนี่ยเราเคยทะเลาะกันเรื่องการกินข้าวพรก็เลยบอกเขาว่า พรบอกเขาตรงๆเลยนะฉันกินข้าวกับเธอน่ะเวลากินข้าวพร้อมกันไม่เคยมีความสุขเลยเรื่องกินข้าวมันเป็นความที่ว่าเราประมาทน่ะ ฉันมีครอบครัวฉันมีลูกมาแล้วฉันก็เคยบอกกับลูกอะนะว่าอย่ากินข้าวมันเสียงดัง อย่ากินข้าวมันเสียงดังแต่ฉันพอมากินข้าวกับเธอแล้วเธอมาแบบมาว่าฉันอย่างเงี้ยตรงที่ว่าหุบปากได้ไหม หุบปากได้ไหมเพราะว่าเธอกินข้าวแล้วอ้าปากแล้วมันมีเสียงข้าวนะมันเป็นเรื่องธรรมดานะแต่ถ้ากินข้าวแบบเจ็บเจ็บเจ็บแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยมันแบบยังไงอะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีโอเคแต่ว่าเรากินข้าวแล้วเราเคี้ยวข้าวแล้วมันเปิดปากเนี่ยเขาบอกเขาไม่ชอบ แล้วเขาก็บอกว่าโอเคพรก็บอกเขาไปนะว่าถ้าเกิดฉันก็พูดกันตามตรงเลยนะว่าเธอก็ไม่เหมือนใครนะไม่เหมือนใครจริงๆด้วย อะไรก็ไม่ได้ดูโทรทัศน์ก็ กินของขบเคี้ยวต่อหน้าโทรทัศน์ไม่ได้คนอื่นทำไม่ได้แต่เธอทำได้ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงมากเลยแต่เขาไม่ค่อยยอมรับตอนใหม่ๆเนี่ยเขาไม่ยอมรับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบว่าคนอื่นนะชอบว่าคนอื่นแต่ว่า คนอื่นจะมาทำไม่ได้ตอนหลังพรก็คอยนะคอยจับจ้องเรื่องกินข้าวเนี่ยหายไปแล้วเขาไม่กล้าพูดเพราะบอกพรบอกว่า ต่อไปนี้ฉันไม่กินข้าวกับเธอแล้วเพราะว่ากินข้าวแล้วมันไม่อร่อย ถ้ากินเสียงดังก็ว่าไปอย่างแต่นี่กินก็เสียงไม่ดังแล้วตอนหลังเพื่อนพรมาจะบอกอะไรให้ <laughs> เพื่อนพรมา พวกเรากินข้าวกันธรรมดา เพื่อนพรบอกก่อนนะคะว่าบอกเพื่อนนะพี่ที่ทำงานกินข้าวให้มันระวังหน่อยนะเพราะว่าแฟนกินข้าวแล้วแบบแกไม่ชอบแกชอบให้หุบปาก พูดอย่างเงี้ยทีนี้เพื่อนมันก็บอกโอ๊ยมันกินข้าวมันก็มันกินมันก็แบบยังไงอะ มันก็อ้าปากแต่ถ้ากินเสียงดังก็ว่าไปอย่างแต่มันอ้าปากแล้วมันกินอย่างนี้มันจะไปอร่อยอะไรเราบอกเนี่ยแหละแฟนไม่ชอบแต่เพื่อนพรไม่ทำตามนะเพื่อนพรบอกว่าเขาก็กินตามที่เขากินนั่นแหละเขาที่ก็กินตามที่พวกมันกินกันนั่นแหละพรก็บอกทำไงก็ทำไปเลยแต่ว่าเราอยากจะบอกให้รู้ก่อนว่าแฟนเราเป็นอย่างนี้ ทีนี้เพื่อนมันก็มานะตำส้มตำกินกัน <laughs> ตำส้มตำกินกันส้มตำมันต้องใช้นิ้วกินเนาะ กินผักกินอะไรกินปงกินปูกินปลาร้านะตำส้มตำใส่น้ำปลากินปลาลงปลาร้าข้างล่างเนี่ยคุ้งเลยแต่แฟนพรอยู่ข้างบนนะมีครัวข้างบนได้แล้วพรก็มีครัวอยู่ข้างล่างมีสองครัวโชคดีหน่อยถ้ามีครัวเดียวสงสัยอดกินอาหารไทย <laughs> สงสัยอดกิน ตอนหลังแกก็บอกว่าเพื่อนเธอก็กินเสียงดังพรก็เลยบอกว่าเธอน่ะไม่ธรรมดา เถียงเข้าไปนะ เธอไม่ธรรมดาคนอื่นเขาธรรมดาเธอลองไปดูบ้านอื่นเขากินดิ คนต่างชาติอ่ะเขาก็กินกันตามธรรมชาติแต่ว่าเธออันนั้นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้มันไม่ธรรมดานะแกโมโหนะแกบอกเนี้ยแกโมโหว่าแกตรงๆแล้วแกก็โมโหแกรับไม่ได้ แต่แกคอยแต่จะติคนอื่นน่ะ คอยแต่จะติอันนู้นอันนี้แล้วก็คอยว่าแต่ตอนหลังเนี่ยพรไม่ยอมแล้วนะเพราะว่าถ้ายอมให้บ่อยๆเพื่อนบอกว่าอย่าไปยอมที่เองนะยอมตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแล้วถ้าอะไรมันไม่ถูกไม่ควรมันก็ต้องสวนกลับไปบ้าง ทีนี้พรเป็นคนที่แบบไม่ค่อยอยากมีปัญหาไง เพราะรู้นิสัยแฟนเราอะว่าถ้าเถียงกลับไปปั๊บหรือว่าพูดแย้งกลับไปปั๊บเนี่ยแกไม่ฟังแกชอบแบบยังไงอะแกชอบฟังแบบแกชอบคิดว่าตัวเองอะมีเหตุผลแล้วก็ถูกต้องประมาณเนี้ย นี่แหละตอนหลังๆก็เลย เถียงกันทะเลาะกันมาพักหนึ่งไอ้เรื่องทั้งเรื่องกินและเรื่องอะไรสารพัดสารเพพวกเนี้ยนะ